ผมใช้ขี้วัวมาบำรุงนะครับ จากดินที่เป็นสีแดงจากดินที่มันแข็ง ใช้จอบขุดไม่ได้หน้าแล้งเนี่ย มันก็ขุดได้นะครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ผมขนขี้วัวครับ มาบำรุงดินมาปรับสภาพดิน และก็จะคุยกันเรื่องทำไมต้องตากหน้าดิน และทำไมต้องบำรุงดินนะครับ ดินตรงนี้เป็นดินลูกรังผสมเหนียวนะครับ ช่วงนี้หน้าแล้งเนี่ย ดินจะแข็งมาก ใช้จอบใช้เสียมขุดเนี่ย แทบจะไม่ได้เลยนะครับ รถไถเดินตามเนี่ยไถไม่ได้ ที่ตรงนี้เนี่ยมันเอียงครับ ผมก็เลยใช้รถเอ่อไถใหญ่เนี่ย มาปรับสภาพดินคือมาปรับหน้าดินให้มันเสมอนะครับ มาเกลี่ยดินดันไปเข็นไปเข็นมาดันไปดันมา มันก็เอาหน้าดินออกไปหมด พอหน้าดินมันออกไปหมด เอาเราก็จะปลูกอะไรมันก็จะไม่สวยแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีการมาบำรุงดินใหม่ ผมก็ขนขี้วัวครับ มาบำรุงดิน ถ้าพี่น้องมีขี้วัว ขี้ควาย หรือขี้ไก่ก็ได้ จะเป็นแกลบดิบก็ได้นะครับ คือมูลสัตว์ทุกชนิดเนี่ยมันบำรุงดินได้นะครับ แต่ผมเนี่ยเลือกที่จะใช้ขี้วัว เพราะว่าตัวเองก็เลี้ยงวัวอยู่แล้วนะครับ และขี้ไก่ผมก็เคยใส่แล้วครับ เคยบำรุงดูแล้ว มันสู้ขี้วัวไม่ได้ครับพี่น้องนะครับ ขี้วัวที่ต้องแห้งนะครับ ถ้ามันยังไม่แห้งพอพี่น้องก็เอามากองไว้ก่อนนะครับ หรือไม่ก็เอามาก็ย้ายเลยครับ ตากแดดให้มันแห้ง เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรคเชื้อราที่มันอยู่ในขี้วัวนี่แหละครับ ส่วนการตากหน้าดินก็เหมือนกันครับ ก็มีพี่น้องก็สงสัยสอบถามมาหลายคนว่า เอาไม่ตากไม่ได้หรือบ่าวต้น ผมรีบปลูกเนี่ย มันก็ได้นะครับ แต่ว่าการตากหน้าดินเนี่ย มันจะเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการปลูกพืชต่างๆ มันจะเป็นการฆ่าเชื้อโรค ฆ่าเชื้อรา ฆ่าจำพวกไข่จำพวกเชื้อแบคทีเรียที่มันอยู่ในดินในเบื้องต้นนะครับ ก่อนที่เราจะปลูกพืชต่างๆ เอาผมมียาเชื้อราอยู่บ่าวต้น ใช่ครับ ยาเชื้อราไม่ว่าจะเป็นแบบหว่าน แบบฉีด แบบไหนก็แล้วแต่เนี่ย มันก็ช่วยได้เหมือนกัน มันก็ช่วยได้เยอะนะ แต่ถ้าจะดีไหม ถ้าเรามีการตากแดด ตากดิน เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อรา ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ฆ่าเชื้อโรค ก่อนที่เราจะปลูกพืชทุกชนิดนะครับ เพราะว่าถ้าเราปลูกเลย โดยไม่ได้มีการตากแดดนะครับ โดยไม่ได้มีการบำรุงดินเนี่ย มันก็จะเสี่ยงกับพืชของเรา มันจะเป็นโรค อันดับต้นๆก็โรคเชื้อรา เชื้อแบคทีเรีย โดยเฉพาะทางรากเนี่ยมันมาก่อนเลยครับ มันก็จะทำให้พืชของเราเนี่ย ไม่เจริญเติบโต หรือเจริญเติบโตช้า หรือมันโต แต่มันโตแบบอ่อนแอนะครับ ถ้าเป็นคนก็คือคนตัวใหญ่แหละ แต่ว่าอมโรค ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็สำคัญนะครับ ในการตากดิน ในการตากแดด ในการบำรุงดินเนี่ยนะครับ ส่วนดินตรงนี้ที่พี่น้องเห็นเนี่ย ก็ดินผืนเดียวกันครับ แต่จุดนี้เป็นจุดที่ผมบำรุงดิน ด้วยปุ๋ยมูลคอกนี่แหละครับ ปุ๋ยขี้วัว ผมใช้ขี้วัวมาบำรุงนะครับ จากดินที่เป็นสีแดงจากดินที่มันแข็ง ใช้จอบขุดไม่ได้หน้าแล้งเนี่ย มันก็ขุดได้นะครับ สภาพดินมันก็จะอยู่ประมาณนี้ หลังจากการใช้ขี้วัวบำรุงนะครับ มันก็ทำให้ดินเนี่ย ร่วนซุย ดินมันอ่อน ดินมันขุดได้นะครับ พอเราปลูกพืชต่างๆลงไปเนี่ย รากมันก็จะเดิน มันก็จะทำให้พืชของเราเนี่ย เจริญเติบโตได้ไวนะครับ ใส่ปุ๋ยอะไรลงไปมันก็งาม แต่ถ้าเราไม่ได้บำรุงดินเลยเนี่ย ดินมันอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น ดินมันแข็งยังไงมันก็อยู่อย่างนั้น พี่น้องลงไปปลูก พืชลงไปเนี่ย เราก็มาเน้นแต่ปุ๋ยเคมี มาเน้นแต่ปุ๋ยทางใบ จำพวกอาหารเสริมต่างๆอย่างเดียวเนี่ย บางครั้ง มันก็สวยแต่มันโตช้านะครับ เพราะว่ารากเนี่ยมันไม่เดิน ดินมันแน่นนะครับเพราะฉะนั้น ในการบำรุงดิน สำคัญมากๆครับพี่น้อง ก็ใช้มูลสัตว์เนี่ย ทุกชนิดแหละครับมันใช้ได้ ถ้าพี่น้องมีขี้วัวก็ขี้วัวครับขี้วัวขี้ควาย ขี้เป็ด ขี้ไก่ขี้หมูขี้แพะมันได้ทั้งนั้นนะครับ แต่ก็จะมีบางคลิปที่ผมบอกว่าเอาขี้วัวดีที่สุด ผมก็ว่ามันดีที่สุดนะครับในการบำรุงดิน แต่ถ้าจะมาใส่พืชที่เราปลูกแล้วให้มันงามจริงๆเนี่ย ก็จำพวกปุ๋ย ขี้ไก่นะครับ มูลไก่เนี่ย หรือว่าขี้หมูประมาณนี้นะครับ มันก็จะสวยไวงามไว แต่ถ้าบำรุงดินจริงๆเนี่ย ผมเลือกที่จะใช้จำพวกขี้วัวขี้ควายนะครับ ถ้าพี่น้องมีแกลบดิบก็แกลบดิบมาช่วยด้วย จะดีมากๆนะครับ มันจะทำให้ดินของเราเนี่ยมันไม่แข็ง นะครับ ปลูกอะไรมันก็ งาม เพราะว่าพืชเนี่ย รากมันจะเดิน ดินมันจะโปร่ง ดินมันจะร่วนซุยนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปคือว่าทำไม ต้องบำรุงดิน และทำไม ต้องตากหน้าดินนะครับ ตากหน้าดินหรือว่าตากดิน เพื่อเป็นการ กำจัดเชื้อโรค เชื้อรา เชื้อแบคทีเรีย และจำพวกไข่มดไข่ แมลงต่างๆที่มันอยู่ในดินนะครับ มันก็ช่วยได้เยอะ ถ้าพี่น้องจะไป รอใช้แต่สาร กำจัดเชื้อราอย่างเดียว หลังจากที่ปลูกพืชไปแล้วเนี่ยบางครั้ง มันก็อาจจะสายเกินไปนะครับ พืชเรามันเป็นโรคแล้ว มันรักษายาก แต่เรามีการเตรียม การตั้งแต่เบื้องต้นเนี่ยตั้งแต่เราเตรียมดิน มันก็จะ ง่ายขึ้นคือมันลดนะครับ แต่พวกโรคต่างๆเนี่ยได้เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลักการของผมก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามบ่าวต้นเดอะซีรีส์วิถีเกษตรชาวบ้าน คลิปหน้า เจอกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ การตากหน้าดินเนี่ย มันจะเป็นการเตรียมพร้อม สำหรับการปลูกพืชต่างๆมันจะเป็นการฆ่าเชื้อโรค ฆ่าเชื้อรา ฆ่าจำพวก ไข่จำพวกเชื้อแบคทีเรียที่มันอยู่ในดินในเบื้องต้น นะครับ